ค่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปาเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเกม เพราะว่าเกม Tom and Jerry ตอนนี้แบบมันหาเงินยากมาก เป็นทองพอผมจะเอาไปซื้ออะไรก็ ไม่มีเลย ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียง Free Fire อันนี้ของน้องผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตบไก่นะคะ2ตัวด้วยกัน ไป เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าเขาจะเล่นไหม ถ้าเกิดยังไม่เล่นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เขาเล่นเลยนะ แต่ตอนแรกจะมาดูกัน ว่าเขาจะอึ้งขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องแนะนำตัวที่ผมมีก่อนนะ skin เนี่ยผมยังไม่ได้เลยอ่ะ มันแบบยากมาก ที่จะได้มาก นี่ โอ้โห ยังอัพอะไรไม่ได้เลย ไหนมาดูตรงนี้ เฮ้ย อ๋อ อันนี้รูปโปรไฟล์ ผมก็นึกว่าอะไร นี่ละกัน ทีมที่ผมรู้จัก ทีมอังกฤษ อันนี้คือสิ่งที่ผมมีอยู่นะ เข้าไปดูก่อน นี่ไง ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มเกมไปนะ เพื่อนผมเอง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีคนแอดผมมาไหม ไหนนะ เพื่อนมี ไม่มีคำขอเลย โอเค ตอนนี้เพื่อนผม ตอบกลับแล้วนะ เดี๋ยวตัดไปรอนที่เขามาเลยเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมก็จะชวนเพื่อนต่อกัน เพื่อนผมเล่นเสร็จสักที เรา เฮ้ยเมื่อไหร่จะมา เฮ้ย เราต้อง ค่อยๆเชิญไปเรื่อยๆ อ้าว สงสัยน่าจะไปตอบไลน์ผมแน่เลย เดี๋ยวรอข้อความเด้ง เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ผมจะเล่นนะ เดี๋ยวผมจะเล่นตาแรก ไอลี่ก่อนเลย ผมจะเล่นในเซตนี้ ที่ผมต้องเอาอันนี้มาเนี่ย เพราะว่ามันบวกความเร็วใช่ไหมล่ะ ความจริงผมจะเอาไออันนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามัน ไม่ได้ดูดเลือดนะ แต่อันนี้มันดูดเลือด ไอลี่เนี่ยเวลาตีครบ3ทีเนี่ย มันจะ ต่อไปจะเป็นการตีแบบ เจาะเกาะนะครับ ซึ่งผมก็เอารูนเจาะเกาะ 100% มาด้วย เฮ้ย 100 บวกนะ อันนี้มันบวกเจาะเกาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ปกติอยู่แล้ว ตัดเลือดในเหมาะกับไอริที่สุดแล้วนะ ที่ผมใช้ก็จะเป็นอันนี้แล้วกัน มันเพิ่มพลัง รองเท้าเนี่ยผมตอนแรกผมว่าจะเอาเป็นอันนี้ งั้นผมว่าผมใส่นี้ไปดีกว่า เดี๋ยวรอพอเขานี้ เป็นตัวอะไรเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยน และรูนเนี่ยเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อน รูนผมจะใช้เป็นของIOE นะ นี่รูน IOE 2 รูน ครับดูอันนี้จะบวกเป็นพลังโจมตี 29 เจาะเกาะ 100 เคลื่อนที่ 10 ความเร็วโจมตี 10 เพราะนั้นจะเน้นเจาะเกาะเป็นอย่างเยอะเลยนะ Free Fire ก็อย่างที่บอกแหละ มีคนเล่นอยู่ LE เนี่ยผมปั้นเป็นตัวหลักเลยนะ แต่ก่อนที่ผมจะมาเล่นเนี่ย ผมจะปั้นบัตเตอร์ไฟก่อนนะ แล้วตอนที่2นะผมยังคิดไม่ออกเลย ตอนที่2ตอนแรกผมว่าจะเป็น มาหลอกนะ แต่คิดไปคิดมาแล้วผมว่า เดี๋ยวผมเล่น ตัวที่มันแปลกแนวหน่อยดีกว่า หาดูก่อน อันนี้ผมหาสดๆเลยนะ งั้นเป็น งั้นผมจะเล่นตัวอะไรดี งั้นมูลาดแล้วกัน มูลาดเนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลย จะเล่นไปนิดหน่อย แต่ก็ยังเล่นไม่เป็น ว่าผมว่าไปเล่นลิงดีกว่านะเนี่ย เล่นลิงยังดีกว่าเลย ลิงผมใกล้ตันแล้วด้วยไง โอเคเดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนก่อนถ้าเกิดที่เหลือนะผมว่าผมจะเล่นเทลแล้วกัน ถ้าเกิดมีอีกตาหนึ่งนะ อาจจะยาวหน่อย เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อไหร่จะเล่น เมื่อไหร่จะเล่น ใครจะ
ไอเฟรมมันไม่เล่น ROV แล้ว
อะไร
โอเคไหม
งั้นผมเชิญน้องผมมาเล่นด้วยแล้วกัน เด็ก
ไอ้ไกด์บอกว่ามันจะเล่นทำไมมันไม่เล่น
เดี๋ยวผม นี่ไง มาละ ผมไม่สนละ เล่นเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 จ้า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  ถ้าผมไปหา ทำคลิป อายุ18มา ผมไม่มีใครนะ เดี๋ยว เสร็จแล้วผมตั้งใจที่ ตรงนี้เรามี หมาก็แล้วกันครับ น่าสนใจ เด็กหง
ทักไปหามันให้มาเล่นดิ
โอ้ผมควรออกไปตรงนี้จริงๆนะเนี่ย นาน ที่ผมไม่ได้เล่นนานนะก็ พูดไงดีล่ะ
เริ่มเกม
เอาง่ายๆก็คือผม ขี้เกียจแล้วกัน
Tread softly.
บอกน้องก่อน แต่น้องไม่เล่นเหลี่ยม
Beautiful.
ยังไงต่อวะ โหน้องเนี่ยตัวอันตราย อยู่ไม่ได้ อยู่ด้วยไม่ได้อุ๊อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โปเฮ้ยโป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะเกินไปแล้ว
Ability 2 is ready.
โอ้โห มันเนี่ยเอาเรื่อง เฮ้ยเหมือนว่าจะไปเอามังกรนะ ไม่เฮ้ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยโปกันไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห หลบได้ไม่ได้นะ ลง
My blades thirst for more.
โอ้จะตายจะตายจะตาย กลับก่อนแล้ว ดีนะผม ออกรองเท้าทันอะ
My path is clear.
ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยผมตายนะบอกอย่างเดียว โอ้โห ต้องฟังแบบ เหรียญเลย นั่นไงนั่นไงไอ้นี่นี่ไอ้นี่ล่อจะเอากูอย่างเดียวเลย ตอนแรกว่าจะพามาดวลกับเพื่อนแต่ตอนนี้โอ้โหน้องกูมาแทนละ เฮ้ยเฮ้ยอะไร อือหือ อะไรครับพี่ อือหือเจาะเกาะไป ติดเจาะเกาะไว้นะ โอ้โหนั่นไงแม่งอยู่ตรง
Like a leaf on the wind.
นี้ คุ้มกันตัวเองได้ด้วย นี้ก็ได้ โอ้โห ดูคลิป ดูคลิป
Extinguish the self.
โอ้ย อะไร โอ้โห ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่มันเอาเรื่องนะ มันเอาเรื่องนะ หนีแล้ว หนีแล้ว พรรคพลังประชารัฐ
Defeated.
โอ้โห หนีลุงตู่ไม่ได้ อันนี้ผมจะเล่นแบบ ห้าม อะไรอ่ะ ห้ามเอามังกร ห้ามเวทป่ากัน จะเล่นกันแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ โอ้โห ไอ้นี่เปิด ไอ้นี่เปิด ผมก็เปิด เปิดจังหวะเนี้ย ฮะ ไอ้ โอ้ย โอ้ย เกือบตาย
Your tower has been destroyed.
โอ้โห เยี่ยมเลยป้อม ป้อมไปหมดแล้ว โอ้โห สงสัยต้องกลับไปดูก่อน ทำไมป้อมแม่งลดเร็วจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวป้อมแม่งจะเกินไปแล้ว
My path is clear.
จริงดิ ถ้าเกิดน้องผมเข้ามาปุ๊บผมปล่อยเอากระจายเลยบอกจังหวะนี้
Extinguish the self.
โหมันจะ ออกอันนี้มานะครับเสื้อขาวโอ้โห พี่แกเขาได้ ตีคลิปก่อน โหกับคลิปก็ ทำงานเนาะ
Like a leaf on the wind.
ไอ้ดาบเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้อง โอ้โหคลิปเนี่ยก็ออกมาละมุนเหลือเกิน โอ้โห ไอ้เหี้ยเวทป่ากูซะหมดเลย แม่งเอ้ย แม่งเล่นป่ากูใช่ไหมมึงเล่นป่ากูใช่ไหมไอ้สัส อะไร ไอ้หมาโอ้มึงมานี่มึงจะหนีกูไปไหน ไอ้เหี้ยเวทป่า มา เวทป่ากูใช่ไหม ไอ้เหี้ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหิว ดื่มเอสเติมพลัง สุขกายสบายตูด
Nina Paran Evalbanen.
โอ้โหตอนนี้รวยเงินแน่เลย มา เห็นไหม เนี่ยขนาดผมไม่ได้ออก ไอ้เจาะเกาะนั้นเนี่ยเจาะเกาะ1,000
Extinguish the self.
โอ้โหสัตว์เวทป่ากูอีกแล้ว ดูพี่แกสีขาว โอ้โห รู้สึกไม่ค่อยด
My path is clear.
ี รู้สึกไม่ค่อยดี เข้าใจ
Give it a whirl. Whirlwind! You have defeated an enemy.
โอ้คลิปมันก็ออกมาละนาดเลย โอ้โหโดนด้วย
My path. Whirlwind!
ตายครับหนึ่งตัว แรงเกินครับพี่น้อง
Extinguish the self.
มึงเวทปากคุยโอตายแน่
Destroyed a tower.
เฮ้ย โอ้เวทป่าวะ เหมือนเดิม ซุปป่า รอดเฉย โอ้โหถึงกับหัวเราะด้วยตอนวันนี้ ตาแรกก็นึกว่าจะ สู้ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวตัวเอ็มหาย โอ้โห ขออีกครับพี่น้อง พี่เขาขออีกแล้ว เดี๋ยวก่อน ผมไม่ตอบดีกว่า โอ้โหไอโอนี่ ถ้าเกิดผมไม่ซุกอยู่ตรงนี้มันก็คงไม่รู้นะ ผมก็คงไม่รู้ว่ามันจะเอามังกร มันคงไม่คิดที่จะยอมแพ้ มั้งนะ มาดูกันมาดูกันโอ้โหไอสัตว์เนี่ยมึงเอามังกรใช่ไหม โดนครับ มา โอ้โห นะฮะ อ๋อเขาออกเกาะสะท้อนนี่เอง โอ้โหเขารีบจบอย่างด่วนเลย นะ นี่ผมว่าผมชนะนะ เขา อ่อนเลย รอไป20 กว่านาที งั้นก็ขอกลับ สวัสดีทุกคนเลยนะ แต้มดิ ทำไมมันคุ้นตาเหลือเกิน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ สำหรับ ช่อง โอ้โห CGXD ผมก็ขอแค่นั้นแหละ ก็สวัสดีนะ